สวัสดีคร
ไปักันดีครับ
บ วันนี้อาเชอร์จะมาชวนทำอะไรครับ
คุกกี้
คุกกี้อะไรครับ คอนอะไร คุกกี้คอนเฟก อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนเลย
ฟรี
อ่ะแล้วขั้นตอนแรกเราจะใส่เนยก่อนนะคะ
กันฟรี
เห็นไหม โอเค อาเชอร์ใส่เนยครับ
เดี๋ยวเทเลย
เทเลยครับเบาๆนะครับ
ทำอ้าว
โอเค
ทำไมมันติดน่ะ
มันติดไง เพราะเนยมันก็เป็นเหมือนของเหลว
มันเหนียวไหม
มันครับ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาร่อนแป้ง อันนี้คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ อาเชอร์ถือนะครับ
เราอยากให้หมามี่ถือ
ค่อยๆนะครับ
โอ้ยมือลื่น
ค่อยๆนะ
มันช่วยมันลื่น
จับอย่าไปดีๆ
นี
โอเค
่ ให้หมดเลย
ร่อนแบบนี้นะครับ หมดเลยครับ หมดเลย
นี่
โอเคเสร็จแล้ว
เนี่ยหนูจะหล่อน
อ่ะ เดี๋ยว เสร็จแล้วเราจะใส่ที่ผสมกันก็คือแป้งข้าวโพดใส่ไปเลย
เออ อย่าโดนเท
โอเคครับ ใส่แป้งข้าวโพดครับ
เจ
โอเค
เนี่ยหน่อยนั้น
แป้งข้าวโพดแล้วเดี๋ยวแป้งข้าวเจ้า
เนี่ย มามี่
เหลือแป้งข้าวเจ้า อะไรใส่ เอา เคาะอย่างนี้ มือเราอยู่นิ่งๆ แล้วก็เอานี่มาเคาะ มีช่วย
มามี่มันจะกระจีนะ
ร่อนแป้งผสมกัน อ่ะ เสร็จแล้ว อ่ะ ใส่เกลือครับ ใส่เกลือ ใส่เกลือเลยครับ เอาเชิญครับ พอแล้ว อ่ะ อันนี้น้ำตาลไอซิ่ง น้ำตาลไอซิ่งครับ
น้ำตาลไอซิ่งอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ อันนี้คือน้ำตาลไอซิ่ง เทเบาๆนะครับ
เขาเอ้ย
เทไปหมดเลย หมดเลยครั้งเดียวเลย เดี๋ยวเนยมันจะละลายก่อน มันละลาย เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆคน
เนย เนย อย่าทุกคนอ่ะเนยอ่ะเดี๋ยวเขียนลงให้มันห้อมติดกับขอบ
เดี๋ยวต้องคนเป็นแนวเดียวกันลูก
เนี่ย
เดี๋ยวแป้งมันจะไม่ได้ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเดี๋ยวมันต้องคนไปก่อน เดี๋ยวแป้งมันจะไม่เข้ากัน เพราะเราขั้นตอนนี้เราจะต้องรีบให้เนยกับแป้งมันเข้ากันครับ ไม่งั้นเดี๋ยว เนื้อคุกกี้มันจะไม่จับตัวเป็นก้อน ใช้มือมันก็สะดวกง่ายเหมือนกันครับ
แต่หนูไม่ชอบใช้มือหนูชอบใช้เครื่องปั่น มันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
มันเริ่มเนยแล้ว
อ่ะ พอเราได้แบบนี้เราก็ จะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วจะเอาเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาใส่นะครับ
ชอบ
แต่เดี๋ยวค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่
เราเคยกินไหม
ค่อยกินครับ
อยากลองชิมได้ไหม
ได้ครับ แต่เราต้องดูก่อนว่ามัน เพราะว่าถ้าเราใส่หมดบางครั้งมันอาจจะเยอะเกินไป เพราะเรามีคอนเฟกด้วย เราก็จะเราพอแล้ว
อร่อย
หยิบใส่นิดนึง หยิบใส่นิดนึง พอแล้ว เดี๋ยวมันจะเยอะ เยอะแล้วเหมือนไม่จับตัวเป็นก้อน <laughs> อร่อยแล้วครับ อันนี้เป็นแบบคุกกี้แบบง่ายสุด คือใครทำกินก็ทำได้ อ่ะ ต่อไปเราจะใส่คอนเฟกครับ อาเชอร์
เรากินคอนเฟก
โอเค คอนเฟกเราก็ต้องดูก่อนว่ามันเยอะไหม เราต้องใส่ให้มันพอดี เพราะว่าถ้าเยอะไปเดี๋ยวมัน จะเนื้อคุกกี้มันจะไม่พอดีกัน เราใส่อีกเพิ่มอีกนะ เราก็ทยอยใส่ให้มันพอดี
อยากให้มันหมดนะ
ไม่ใช่ครับ ก็คือใส่ให้มันพอดี ไม่ต้องใส่เยอะเกินไปก็กะ
เราไม่ต้องใส่ให้หมดด้วย
ครับ ก็กะปริมาณเอา ในระหว่างที่ก่อนหน้านี้ที่เราจะผสม วันนี้ก็ได้ อุ่นเตา เราจะวอร์มเตาก่อนประมาณสัก 10-20 นาที วันนี้ว่าใส่คอนเฟกต์ดีกว่า
โอ้ยหมดไม่ได้
ไม่เป็นไรครับ เรามีเยอะ มามีซื้อมาถุงใหญ่เลย เราจะหิวเหรอครับ เราจะหิวเหรอครับ
หิวแล้ว
เหรอครับ อ่ะ พอคนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันก็จะได้แบบนี้ ถ้าใครจะเอาไปแช่ตู้เย็นก็เอาไปแช่ได้ แต่ถ้าใครไม่แช่ก็ได้ ก็คือ เอาไปอบได้เลย เดี๋ยว มามีจะเอาไปอบเลย แล้วเรามาดูกันว่าคุกกี้ของเรา จะเป็นยังไง จะสำเร็จไหม อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาถึงขั้นตอนการปั้น อันนี้ล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมามีล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็จะใช้ช้อนอันนี้ นี่ตักมาแบบนี้เลย
อย่า
นี่ค่ะ ก็จะใช้
แต่โนอย่าใส่เองอ่ะ
อะไรนะครับ
เนี่ยแต่ใช้ช้อนใส่ก็ได้
แล้วก็เนี่ยเราจะมาคลุกคอนเฟกเพิ่มก็ได้ คลุกคอนเฟกเพิ่ม แบบนี้ แล้วเราก็จะวางบนถาด เราก็จะวางบนถาดแล้วเดี๋ยวเราช้อนเอาส้อม มาแปะๆแบบนี้หน่อย
หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วนะคะ
ฉันกินหมดเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเทใหม่ เดี๋ยวเราจะทำให้เสร็จจนหมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำได้กี่ก้อน นี่ได้แล้วคุกกี้คอนเฟกของเราได้ประมาณ 5 10 5 10 ได้ประมาณ 30 ชิ้น แต่ว่าปริมาณของแต่ละชิ้นก็ขึ้นอยู่กับการปั้นของเรา ได้ประมาณ 30 ชิ้น แล้วเดี๋ยวเราจะนำเข้าตู้อบ ไฟละประมาณ 150 องศา เวลา 18 ถึง 20 นาที แต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าไฟของแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน โอเค
ได้ 29ชิ้น
อ๋อโอเคครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเสร็จแล้วครับ คุกกี้ของเรา หน้าตาสีสันน่าทานไหมครับ
จำได้ค่ะ
นะครับ นี่เดี๋ยววันนี้จะหยิบขึ้นมาให้ดูสักชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นนี้ นี่ โอ้โห น่าทานมาก เนี่ย สวย สีสวยด้วย เดี๋ยวเรามา
มันแข็งอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาทดลองแกะชิมดู อาจจะชิมไปแล้ว อาจจะชิมไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองทดลองดูนะ นี่นะคะ ว่ามันจะกรอบแค่ไหน สีสวย ยังไม่สีสวย ฉันลองชิม มันมี เอาถือสิลูก ไหน
อร่อย อร่อยนะ
อันนี้เป็นคุกกี้ง่ายๆ แต่ถ้าคนไหนจะทำเพิ่มกลิ่นหอมของวานิลาไปด้วย เพราะว่าตามจริงต้องใส่กลิ่นหอมของวานิลา แต่มันไม่ลืม <laughs> เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวต้องใส่กลิ่นหอมของวานิลา แล้วก็คุกกี้จะอร่อยก็คือขึ้นอยู่กับเนยสด ถ้าเราเลือกใช้เนยที่สดแล้วก็ดี ก็จะทำให้คุกกี้อร่อย วันนี้เราก็ได้ทำคุกกี้อะไรคะ คอนอะไร
ขอ
คอนเฟกวันนี้เราได้ทำคุกกี้คอนเฟกสำเร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรหรือว่าเป็นขนมอะไร เดี๋ยวรอติดตามมาเชื่อดู โอเคไหมคะ
เคค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย